สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้ตอนเย็นๆจะมาดูสาวน้อยจอมซนของเรานะคะ มาดูคุณแม่ลิลลี่สวัสดีสวยนะคะ ขอกินอาหารนะคะ โอ้สวัสดีสวยมากนะคะ วันนี้ ขออาหารพ่อควานเอาหญ้าให้คุณแม่หน่อย นี่นะคะ หญ้าสวยๆนะคะวันนี้ ดูแม่สาวน้อยของเราเวลาเจอพ่อควานนะคะ พรรษาจ้า สุพรรษาจ้ามานี่เร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วออกกำลังกายหน่อย เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว เร็ววิ่ง
วันนี้คุณพ่อจะพาออกกำลังกายนะคะ
โอ้ยชนตูดละ เอา เอาวิ่งเลยโอ้ย เอา เอาวิ่ง ไปดูหน่อย
อุ้ยน้องสาววิ่งเร็วมากนะคะ
รองเท้าหลุดแล้วครับ
เหยียบรองเท้าคุณพ่อนะคะ
เหยียบรองเท้าแล้วครับ เอาเร็ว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 
วิ่งเร็วมากนะคะน้องสุพรรษา ดูจะหาคุณพ่อเจอไหมคะหลบต้นไม้
วิ่งเร็วเร็ว
วิ่งเร็วมากนะคะน้องสุพรรษา อุ้ย ยังไปต่อได้อีกนะคะ อุ้ย นำเลยนะคะ อันนี้พ่อควานพาออกกำลังกายนะคะตอนเย็นๆ
เหนื่อยแล้ว หนูเหนื่อย
น้องสุพรรษาวิ่งเร็วมากนะคะ
หนูเหนื่อยแล้ว
ให้คุณพ่อจับหน่อย ไหนเต้นยังไงน้องสุพรรษาเต้นยังไง สายนี้ไม่เต้นนะคะวิ่งอย่างเดียวนะคะ
มาจีบแล้วเลย
สายนี้วิ่งอย่างเดียวนะคะ
โอ้เร็วมากเลยครับโอ้ เร็วเร็ว
คุณพ่อทันไหมคะ
เฮ้ยเร็วเร็ว
<laughs> อุ้ยดูน้องสุพรรษาสิคะ อุ้ยวิ่งเร็วมากนะคะ ยังไม่ยอมนะคะยังไม่ยอมนะคะน้องสุพรรษายังไม่ยอมนะคะ
มาอีกรอบนึงเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 
ตั้งหลักก่อนนะคะ
เหนื่อยแล้ว หนูเหนื่อยแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ยังได้อีกนะคะน้องสุพรรษา
เฮ้ยเฮ้ยจะลัดมา เร็ว เร็วมาเลย
ยังได้อีกนะคะ
เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว
อุ้ยวิ่งเร็วมากนะคะอุ้ย ดูน้องสุพรรษาสิคะ ตามติดๆเลยนะคะ กระดาษลมยังวิ่งต่อได้อีกนะคะ ดูหางนางนะคะ
โอ้
ดูสภาพพ่อควาน
พอเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
พอแล้ว
อุ้ยหนูดวงสุพรรษาสิคะไม่ยอมนะคะ พ่อควานบอกว่าพอแล้วไม่ยอมนะคะ วันนี้พ่อควานสงสัย นอนนี่ไม่ อุ้ย ดูสภาพพ่อควานนะคะ จะสู้น้องสุพรรษาได้ไหมคะ ตามติดๆเลยนะคะ อุ้ย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
พักเบรกก่อน น้องสุพรรษาสงสัยไม่ยอมนะคะ ดูหางนางนะคะ ยอมหรือเปล่าน้องสุพรรษายอมพ่อหรือเปล่า สงสัยจะยอมแล้วนะคะ
พอแล้ว เหนื่อยแล้ว พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วลูก
สภาพคุณพ่อเหนื่อยแล้วนะคะ ไม่ยอมนะคะตามติดๆนะคะ
พอแล้ว เหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้ว หอมแก้มก่อนเร็ว หอมแก้มก่อน
จุบก่อนจุบก่อน
หอมแก้มก่อน เร็วเร็ว
ทำให้เป็นนะคะ
จับมือ จับมือ
พอแล้วนะคะคุณพ่อบอกว่าพอแล้ว คุณพ่อเหนื่อยแล้วน้องสา หนูเหนื่อยไหมลูก ยืนนิ่งแล้วนะคะสงสัยเหนื่อยพักเบรกก่อนนะคะ
ครับ น้องมาจากไหน ไปที่น้อง
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ น้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ